ฮอดใส่ส่วนอยู่ ขนาดคูณยังคูณสิบ่เป็นอยู่
ไอ้ฟาง 2 คูณ 2 ยังคูณไม่ได้เลยไหม
คูณยังผิดๆ ถูกๆ อยู่
คูณยังกะหารกันไปบ่ลงตัว
ต้องหารเป็นอะไร บูมกับไอติมนี่แหละ มันจะใช้กับเพื่อนหน่อย
ต้องแล้วต้องอีก ขายปั้นข้าวเรียนนั่น เรียนขายไปไปเรียนปั้นข้าวเนี่ย
ไหนมาพูดมากเลย
ใส่เฟียสเอาปั้นข้าวมาเบิ่ง ป๊าด
แล้วก็ปั้นกัน
กินเบิดจักปั้นแล้วนะ หลายแล้ว ป๊าด เบิ่ง เบิ่งผู้นี้สิมีแฮงซกบ่ กินโจ๊กว่าซั่น
ปัง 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 ปัง
บ่เหลือนะ
ถ้ากิน เอาไปกินแล้ว
บางเที่ยงมันกินกับอันซี่โครงหมูย่างบ่
ได้ไปหลาย
กินหน่อยได้ไหมเนี่ย ได้เอากินน้ำอยู่นั้นคุณก็เดี๋ยวกูเทให้
ยังไม่เท
ไก่อิ่มหรือบ่เฟียส โอ้ย ต้องเบิ่งเฟียส
เจอผู้ใดเอ้ย เกือบจับ
เดี๋ยวพวกทำ
ไอ้ฟางกินเนี่ยมันชนะนี่ ถ้าสนุกจะไปต่อใช่ไหม
เฮ้ย จับแม่
ฟางสู้สู้
ซ้อมเหมือนเดิมนะ
หมายถึงกินน่ะ
เว้นวัน
กินสู้สู้
วันเสาร์มันก็หนีไปสุรินทร์ครับ